สวัสดีค่ะคุณยาย เมลจังกลับมาแล้วค่ะ
โอ้ยเมลจังของยายคิดถึงจังเลยลูก โอ้ยยายเนี่ยอยู่กับอบอบทั้งวันเหงาเนี่ยรอเมลจังอยู่เลยอะ
ไอ้ เมลจังก็คิดถึงคุณยายค่ะ แต่ว่าจะมาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอกอีกแล้วอะค่ะ
หาอีกแล้วเหรอลูก เออแล้วหนูจะไปไหนล่ะฮะ
วันนี้เขามีเดินแบบกันค่ะ มีถ่ายแบบกัน เมลจังอ่ะก็ได้รับเชิญไปถ่ายด้วยนะคะ
โอ้จริงเหรอโอ้ยเมลจังของยายความฝันที่อยากจะเป็นนางแบบเนี่ยก็ใกล้เป็นจริงแล้วนะสิลูก
<laughs> ยังอีกไกลค่ะ ถ้าเขารับนางแบบตัวกลมอย่างเมลจังได้ เมลจังก็ยินดีค่ะคุณยาย
โอ้ยหลานยายน่ารักให้ยายไปเป็นเพื่อนไหมล่ะ
ฮะจริงเหรอคะ
จริงสิลูกยายว่าง
อ่ะดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
เอาสิจ๊ะงั้นเดี๋ยวยายไปปิดบ้านอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ
ค่ะค่ะคุณยาย เมลจังรอค่ะ พี่ลิกาจังคะขอบคุณมากเลยนะคะที่สละเวลามาวันนี้ไข่มุกตื่นเต้นมากเลยอะ พี่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยจ้ะได้ข่าวว่าไข่มุกอะถ่ายรูปเก่งมากๆเลยถ้าไข่มุกอะถ่ายนิตยสารเล่มนี้พี่ก็ไว้ใจให้ถ่ายจ้ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไข่มุกอะก็มาเป็นนางแบบเหมือนกันนะสูงมากเลยอะเอ้ยไข่มุกไม่เอาหรอกค่ะไข่มุกอะชอบเป็นช่างภาพมากกว่าสนุกกว่าเยอะเลย <laughs> ดีจ้ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะค่ะ พี่ลิกะจัง Pose ไปเรื่อยๆนะคะได้ท่าต่างๆเอาให้เป็นธรรมชาติอะค่ะได้เลยจ้า โอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะพี่ลิกะจังโอ้ยสุดยอดเลยอะ <laughs> หนูชอบมากเลยค่ะเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เสร็จแล้วเหรอจ๊ะใช่ค่ะพี่ลิกะสวยมากเลยนะในกล้องอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหนังสือเล่มนี้ออกแล้วอ่ะไข่มุกจะเอาไปให้ดูนะคะ <laughs> จ้า งั้นพี่จะรอนะจ๊ะพี่คงจะต้องไปก่อนแล้วล่ะเพราะว่าให้ลิกะคนน้องอ่ะดูร้านอยู่คนเดียวนะจ๊ะ ค่ะค่ะขอบคุณอีกทีนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะจ้าขอบใจมากนะจ๊ะไข่มุกโชคดีจ้าค่ะ เฮ้ย นางแบบคนแรกผ่านฉลุยเลยเอ๊ะว่าแต่คนที่สองมาหรือยังนะเนี่ย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ยังทันเวลาอยู่หรือเปล่าอะไข่มุกเอ้ยพี่ชีสเค้กทันสิคะว้าวชุดพี่ชีสเค้กสวยมากเลยอะ <laughs> ขอบใจจ้าพี่เพิ่งได้ชุดใหม่มาเห็นไข่มุกบอกว่าอยากได้หวานๆมันโอเคหรือเปล่าจ๊ะโอ้ยโอเคจะยิ่งกว่าโอเคอีกค่ะงั้นมาเริ่มกันเลยนะคะ <laughs> จ้า สบายๆนะคะพี่ชีสเค้กแล้วก็เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆนะคะจ้าจ้าไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ โอเคจ้าพี่จะพยายามนะ ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ ชอบทุกรูปเลยค่ะพี่จริงเหรอจ๊ะพี่อะโพสไม่ค่อยเก่งนะ พี่ชีสเค้กอะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแค่ยืนเฉยๆก็สวยสง่ามากเลยอะโดยเฉพาะสีตาเนี่ยชนะทุกสถาบันเลยค่ะ <laughs> ขอบใจจ้ะแล้ว ชอบสีตาสีไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าจ๊ะไข่มุกชอบทุกสีเลยค่ะมันจะให้อารมณ์ต่างกันนะคะงั้นเซตของพี่ชีสเค้กเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ เร็วดีจังเลยอะงั้นพี่ขอนั่งดูนางแบบคนอื่นต่อเลยนะไม่มีธุระจ้ะ เยี่ยมไปเลยค่ะพี่เซตต่อไปเนี่ยสนุกมากๆเลยนะคะมีทั้งแบบเซ็กซี่แล้วก็ออกเฉียวๆหน่อยแล้วก็มีแบบน่ารักตัวกลมๆด้วยล่ะค่ะ น่ารักตัวกลมๆงั้นก็แสดงว่าเมลจังมานะสิ <laughs> ก็ขออุบไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ก็เห็นค่ะ เอ๊ะ ก็ได้ข่าวว่าที่นี่นี่นาไม่เห็นจะมีใครอยู่เลยอะ อ๋อ สวัสดีค่ะพี่ Raven Queen มาแล้วเหรอคะ ใช่จ้ะน้องที่ชื่อว่าเพร์ลหรือว่าไข่มุกใช่ไหมจ๊ะใช่ค่ะพี่โอ้ยเป็นเกียรติมากเลยนะคะที่พี่ Raven Queen จะมาเป็นนางแบบให้อะ <laughs> ก็นิดหนึ่งนะจ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ว่างอะไรมากแต่เห็นว่าน้องอ่ะมีโปรไฟล์ที่ดีเขาบอกว่าถ่ายรูปสวยมากเลยช่วยจัดให้พี่ดีๆสักเซตได้ไหมจ๊ะ ยินดีค่ะโอ๊ยพี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะเปล่าจ้ะพี่ซ้อมโพสท่าน่ะ <laughs> ค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดีสิจ๊ะเวลาพี่มีจำกัดเริ่มได้เลยจ้าค่ะค่ะค่ะ สวยพอหรือยังนะเรา งั้นไข่มุกเริ่มถ่ายเลยนะคะเอาเลยจ้ะพี่พร้อมแล้วจ้ะค่ะ พี่เรเวนควีนสะบัดผมมาเลยค่ะ ว้าวสุดยอดเลยค่ะ สวยเซ็กซี่แล้วก็สง่าทุกท่าเลยค่ะพี่ ถ้าน้องชอบพี่ก็ดีใจจ้ะ <laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวยังไงเชิญพี่พักก่อนนะคะยังมีอีกหนึ่งนางแบบที่หนูจะต้องถ่ายนะคะหลังจากนั้นอยากจะขอถ่ายภาพรวมหน่อย ก็ได้จ้ะตามใจงั้นพี่ไปนั่งพักก่อนแล้วนะ โหย สวยสุดยอดเลยอะถ้าโตขึ้นน่ะอยากจะมีลุคแบบพี่เรเวนควีนจริงๆเลย อย่างเราอะก็เหมาะอยู่นะ <laughs> คุณยายขาเร็วๆค่ะพวกเราสายแล้วค่ะ
โอ้ยรอยายด้วยลูกรอยายด้วย
โอ้ย สวัสดีค่ะพี่ไข่มุกโอ้ยหมดแรงเลยค่ะนั่งได้ไหมเนี่ยโอ้เมลจังเป็นอะไรจะรีบเชียวก็กลัวพี่ไข่มุกลาไงคะ
โอ้สวัสดีจ้าไข่มุก
สวัสดีค่ะคุณยายของเมลจังใช่ไหมคะได้ข่าวมานานแล้วว่าน่ารักสวยแล้วก็ใจดีมาก
โอ้ยใครมันช่างพูดเนาะ
<laughs> ก็เมลจังนี่แหละค่ะคุณยาย งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมคะพี่ไข่มุกอ๋อจ้า แต่ว่าอะไรเหรอคะ คุณยายน่ารักมากเลยอะ คุณยายคะจะว่าอะไรไหมคะถ้าเกิดว่าไข่มุกอยากจะถ่ายคุณยายกับเมลจังเป็นแพ็คครอบครัวนะคะ
โอ้ยายเนี่ยเหรอจะได้เป็นนางแบบด้วยอะ
ไอ้ จริงเหรอคะน่าสนุกจังเลยอะถ้ามีรูปสวยๆกับคุณยายเยอะๆนะเมลจังก็จะ happy มากเลยค่ะ งั้นถ้าทั้งสองเห็นตามนี้เรามาลุยกันเลยนะคะ
เอาเลยจ้าเอาเลยแล้วแต่ไข่มุกเลยลูกโอ้ยแหมเขินจังเลย
คุณยายก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ย Pose ไปเรื่อยๆเลยนะคะเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติค่ะ
โอ้ได้เลยจ้า
เยี่ยมมากเลยจ้ะคุณยายแล้วก็เมลจังภาพที่ได้อะดูอบอุ่นมากๆเลยนะอบอุ่นมากๆเลยนะพี่ไข่มุกตื่นเต้นถึงกับพูดผิดพูดถูกเลยอะ ไอ้ดีมากๆเลยค่ะที่พี่ไข่มุกชอบอะถ้าพี่ชอบเมลจังกับคุณยายก็ชอบเหมือนกันค่ะ
จะถ่ายอีกก็ได้นะจ๊ะยายยินดี
เอ้ยคุณยายกำลังเพลินเลยอะสิ
โอ้ยหลานคนนี้รู้ใจว่ามันสนุก
<laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณยายแต่ว่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ดีจังเลยที่ทุกคนยังอยู่ คือพี่ลิกาจังลืมของนะจ๊ะไอ้ สวัสดีค่ะ พี่ลิกาจัง มาได้โอกาสพอดีเลยอะไข่มุกอะอยากจะถ่ายรูปรวมนางแบบทุกคนนะคะอ่ะยินดีจ้าอย่างนั้นก็ได้จ้าพี่ได้ของเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะขอบคุณนะคะงั้นเดี๋ยวขอเชิญนางแบบทุกคนเข้ามาในเฟรมได้เลยค่ะ ว้าว สวยมากๆเลยล่ะค่ะงั้นพร้อมนะคะเดี๋ยวหนูจะนับแล้วนะคะ1 2 3 Say cheese cheese เยี่ยมเลยค่ะ พี่ไข่มุกขามาถ่ายกับพวกเราด้วยสิคะ เอาอย่างนั้นเหรอก็ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวรอแป๊บนะขอตั้งกล้องก่อน ทุกคนยิ้มค้างไว้นะคะ5 4 3 2 1 แชะ วันนี้เมลจังคุณยายและก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสนุกมากเลยค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆเลยกับการได้เป็นนางแบบให้กับพี่ไข่มุกค่ะงั้นวันนี้นะคะบรรดานางแบบฉุดฉวยทุกคนสุดสวยจ้ะเมลจัง ค่ะสุดสวยทุกคนลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะกับ Tida's Diary บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ